Dance like there's no tomorrow.
ไม่ได้กลับมาเวอร์ชั่นนี้นาน ทำไมมันวังเวงจัง โอ้ ซอมบี้ไปไหนกันหมดนี้อ่ะ ผมกะว่าจะดูว่า mod ที่ผมลงเนี่ย เวลาสู้กับซอมบี้มันโชว์เลือดซอมบี้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าหลังจากลง แนะนำ mod ครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนขอ อยากได้ mod ที่มันจะโชว์ เลือดของซอมบี้ ซึ่ง ผมก็ไม่เคยสังเกตนะว่า เกมตัวหลักธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันโชว์เลือดหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่ผมลง mod เล่น mod มาเนี่ย mod ส่วนใหญ่ที่เป็น mod เกี่ยวกับ UI หรือเป็น mod ยกเครื่องเนี่ย มันจะแถมมาให้อยู่แล้ว ผมก็เลย จะลองมาดูว่าไอ้ mod ตัวเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย mod UI ของ SMX เนี่ย มันจะโชว์เลือดของศัตรูหรือซอมบี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอหาตัวซอมบี้ก่อนนะ แล้ว ผมดูเลือด โอเค เลือดต้นไม้ก็มีเนาะ แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเลือดซอมบี้เนี่ย มันโชว์หรือเปล่าวะสำหรับ SMX ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไอ้ตรงนี้ที่ผมเคยมาดีกว่า บนตึกนั้นจะเยอะเลย เดี๋ยวนะ ผมไม่เจอสักตัวเลย อ่ะค้นแถวนี้อ่ะ เฮ้ยลงรถไฟใต้ดินยังไม่เคยเลยเนาะ ใช่แบบว่าอันนี้มันรถไฟใต้ดินป่ะ เออ ทรานซิส อยากเห็นรถไฟอ่ะ มีป่ะ <laughs> สถานีรถไฟ นี่ไงยาม อ๋อเนี่ยมีเลือดเห็นปะ ค้นศพได้ด้วย <laughs> เพราะว่าผมลงมอดค้นศพไว้ เก้าอี้ที่เก็บมาย่อยได้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ ต้องยิงกระจกว่ะ โอ้ หมวกทหาร สถานีรถไฟ อ๋อ เว้ย ไหนวะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย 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 ไอ้นี่ต้องหนี อยู่ไม่ได้ <laughs> ไอ้ตัวนี้มันตัวเล็ก อุ้ย โอ้โห นี่ไง นี่ไง ไอ้นี่ค้นได้ด้วยว่ะ เฮ้ย ศพมอสก็ค้นได้เหรอ ชิบหายแล้ว อย่าเข้ามา เฮ้ย เอ้า เอ้า มาจากข้างบนเหรอ เดี๋ยว อ๋อ เจ๊ ได้เงิน เอาไอ้ศพข้างล่าง <laughs> เจ๊ทับ ก็อย่างที่ว่า มอดนี้มันจะโชว์นะ อู้ ศพทหารเนี่ยของดี อู้ปืนอื้อเลย มอดนี้ที่ผมลงมันเป็น SFX อ่ะ มันคือมันโชว์อยู่แล้วมันแถมมาให้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปรันแบบ เกลี้ยงๆเลยนะ ตัวเกมแบบไม่มีมอด อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยวิ่งต้องวิ่ง อ้าวอันนั้นตายเลยเหรอ เออตายเลยเว้ย อยู่ไหนกันวะลงทางไหนอะ อ๋อต้องเข้าประตูนี้ อยู่ข้างบนแล้วมั้ง ขอแวะหน่อย มีใครไหมเนี่ย จะมาจากไหนกันวะ ถ้าผมลงไป โอเค น่าจะไม่มี เดี๋ยวขอก่อน มา อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหกระสุน เดินมาจากไหนกันวะ รูนี่เหรอ ไปโผล่ไหน เลี้ยวซ้าย เอ้ย วิ่งสิครับรออะไรครับผม นี่ครับ <laughs> นี่ครับ มันโง่ไอ้พวกนี้มันโง่ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะไปดูดีกว่าว่ามีมอดตัวไหนบ้างที่มัน โชว์เลือดของศัตรู เดี๋ยวอาจจะแถมอีกสักมอดหนึ่งถ้ามอดมันสั้นๆนะ มอดมันเล็กไม่มีอะไรมากผมจะแถมอีกสักหน่อย ไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ไป หนีก่อน เอาล่ะ ก่อนจะไปดูว่า เกมหลักเนี่ยมันมีตัว บอกเลือดของศัตรูหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะลบมอดก่อนนะ นี่คือมอดที่ผมลงไว้ เดี๋ยวผมจะ เอาออกยกเว้นภาษาไทย กันไปไว้ก่อน ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ไปลองรันดู โอเคมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้คือผมเริ่มเซฟใหม่นะ เดี๋ยวผมไปเดินหาซอมบี้ก่อน ต้องถืออาวุธด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ไหนวะ ไหนอะ ปุ๊บอยู่ไหนวะ ในบ้านเหรอ มีตัวนอกบ้านไหม เดี๋ยวผมลองเดินไปเรื่อยๆดีกว่า อันนี้จะดูแค่ว่ามันมีตัวหลักเนี่ย มันมีHP bar ขึ้นหรือเปล่า ดูจากไก่นี่ไม่มีเนาะ <laughs> วิ่งตามไก่ ไม่มีเลยเหรอตามถนนเนี่ย เอ้ย นี่ไง อ๋อ เนี่ยไม่มีใช่ไหม เออว่ะ แอรีน เฮ้ย แอรีนพุ่งเข้าหา ไม่มีเลือด ไม่มี HP bar นะ โอเค HP bar ไม่มี อันนี้รู้แล้วว่าภาคหลักเนี่ย มันไม่โชว์ HP bar แล้วก็ผมรู้มาว่ามันมีวิธีโชว์อยู่ก็คือเราไปที่ God Mode อะ God Mode ก็คือกด DM ใช่ไหม แล้วมันจะโชว์นะ สมมุติว่าตอนนี้เราไม่สมมุติอะ คือตอนนี้เราอยู่ใน God Mode ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะหาซอมบี้ดูซิว่ามันโชว์หรือเปล่า ในนี้มีไหมซอมบี้ เนี่ยตอนแรกๆผมก็เล่นแบบนี้เลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีมอด ไม่มีอะไร ภาษาไทยก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ <laughs> ในนี้น่าจะมีนะ หลังประตูนี่ป่ะ นี่ไง นี่ไง นายช่าง เอ้ย ก็ไม่มีนะ ไม่มี HP bar ถึงจะอยู่ในโหมดGod Mode ก็เถอะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่าไอ้มอดนั้นมันว่ายังไง ไป ก็สำหรับมอดนี้นะ มันชื่อว่า Enable Target HP Bar นี่นะ ไม่มีอะไรเลย ข้อมูลมีแค่นี้ มันบอกว่าจะทำให้ HP bar เนี่ย ปรากฏขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องเข้าสู่ God Mode ประมาณนั้นแหละ เนี่ย ดาวน์โหลดเลย ง่ายจัด แต่อันนี้จะมาจากเว็บ 7 Days to Die Mod นะ เดี๋ยวผมจะไปลองหาในเว็บ Nexus Mod อีกที โอเค อันนี้ตอนนี้ผมอยู่ใน Nexus Mod นะ แล้วมันก็มีเหมือนกัน มี HP Bar Alpha 20 HP Bar for Enemy แล้วก็ Zombie HP Bar ผมจะดูเอาอันที่ใหม่ๆแล้วกัน You can see HP Bar นี่ Alpha 17 ว่ะ อันนี้เก่าไป น่าจะคล้ายกัน เดี๋ยวผมจะลองดูของ 2 ตัวนี้ มันเป็น mod ที่ไม่ได้ยากอะนะ ก็คือก็แค่โชว์ HP bar ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลองทั้ง 3 ตัวเลยแล้วกัน ตัวแรกเนี่ยที่ผมจะลองก็คือมาจาก 7 Days to Die Mod ถูกไหม อันนี้จะเป็นจากเว็บ Nexus Mod ก็คือให้คุณผู้ชมไปเลือกใช้เอาแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดมาเลย Zombie HP Bar ส่วนตัวนี้จะเป็น Working HP Bar Alpha 20 อันนี้คือ mod ตัวอื่นของเขานะ โหลดเลย ข้อมูลไม่มีอะไรเยอะ ตัวนี้เหมือนจะโหลดไม่ได้นะ โหลดไม่ขึ้นอะ Working HP Bar เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ว่าตัว Working HP Bar เนี่ยโหลดไม่ได้ เพราะฉะนั้น เอาแค่ 2 ตัวแล้วกัน โอเค ไปดีกว่า สรุปว่า mod ที่เราจะลงกันมี 2 ตัวนะ ชื่อว่า Zombie HP Bar กับ อะไรเนี่ย Real Sys UI Enable Target HP Bar HP Bar โอเค ผมจะเลือกลงทีละตัว อ่ะ เปิดขึ้นมา แล้วก็ไปเปิดเกมขึ้นมา เปิดโฟลเดอร์ mod ลากไปใส่เลย ผมจะทีละตัวเนาะ แล้วก็ไป run น่าจะต้องไม่รู้ว่าต้องปิด EAC หรือเปล่า แต่ก็ปิดไว้ก็ดี โอเค กลับมาเจอศพไอ้ตัวนี้ ยังอยู่เลยอะจะหาย นี่ผมกลับมาแล้วหลังจากใส่ mod ไปนะ เอ้ย นี่ไง นี่ไงขึ้นแล้ว ไม่เชื่อ มาเลเน่ มาเลเน่ ทำไมไฟไม่ติดวะ โอเค หัวหลุด ฮ่าฮ่า โอเคแล้วเนาะ อันนี้คือ mod ที่ทำให้ HP bar ขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวไปลองอีกตัวนึงดีกว่า ไหนมา นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกันอันนี้ออกไปก่อน ตั้งเป็นโฟลเดอร์ใหม่เลย โอเค แล้วก็ไปเอาตัวที่ดาวน์โหลดไว้ มันจะชื่อว่า ไม่ใช่อันนี้ นี่ UI Enable Target นี่ อ่ะ เปิดไว้ กลับไปที่เกม เปิดโฟลเดอร์ mod อ่ะ ลากใส่เลย เหมือนเดิม กลับไป run มา ไหนมาดูกันอีกที <laughs> ซอมบี้อยู่ไหน mod นี้เดินหาซอมบี้อย่างเดียว อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะ ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกแล้วกันเนาะ นี่ ทำไมกระบองไฟนี่มัน OP จังวะ <laughs> โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยเนาะ สำหรับใครที่อยากได้ mod โชว์ HP ของศัตรู ผมว่ามันสั้นไปอะสำหรับการรีวิวครั้งนี้เดี๋ยวผมจะแถมอีก mod หนึ่งแล้วกันผมไปเจอมาแล้วสนใจด้วยเป็น mod เกี่ยวกับการเก็บของเฮ้ยโยชื่อโยเว้ย โยเหรอโย โยลุกขึ้นมาโย Burning โยไอ แอะ สมมติว่าผมมีของเต็มตัวแบบเนี้ยเอ้ยไม่ได้สิ เพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ได้สร้างกล่องเลย เดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดก่อนแล้วกันว่ามันทำงานยังไงไปกันเลยดีกว่า แล้วนี่คือ mod ที่ผมเล่าให้ฟัง มันน่าจะเป็น mod สำหรับการเก็บของเนี่ย น่าจะแบบยืนตรงกลางแล้วเก็บเข้าไปได้เลยอ่ะ อาจจะมีรัศมีเป็นเงื่อนไขนะว่ารัศมีเท่าไหร่ ผมไปดูมาจากเว็บ Nexus Mod นะแล้วก็ ที่เว็บ 7 Day to Die Mod ก็มี เดี๋ยวผมจะดูว่ารายละเอียดเขาเหมือนกันหรือเปล่า Current version นี่คือ 1.5.1 นะสำหรับ 7 Day to Die Mod รายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยฝากสิ่งของจากกระเป๋าของเราแหละ ไปยังตู้คอนเทนเนอร์ใกล้เคียงก็คือพวกตู้เก็บของใกล้เคียงได้อย่างรวดเร็วโดยไม่จำเป็นต้องเปิดมันมีผลสำหรับ7บล็อกในแต่ละทิศทางอ๋อตัวอย่างเช่น15 15 15ก็คือรอบๆตัวสรุป7บล็อกหรือ15วะเนี่ยแล้วทำไมมันตัวอย่างด้วย15และยังสามารถเรียกใช้มีคำสั่งเรียกใช้คือ alternate x สำหรับใช้ฟังก์ชันมันจะช่วยให้ผู้เล่นสามารถเติมไอเทมจากอันนี้ไอข้างล่างนี่มันบอกว่าคล้ายๆข้างบนอะ เติมไอเทม จากกระเป๋าเราไปยังคอนเทนเนอร์ มันจะ copy มาซ้ำทำไมวะ ข้างบน alternate x ข้างล่าง alternate z คืออะไรวะ ไม่เข้าใจอันนี้ งั้นเดี๋ยวผมไปดูที่ Nexus Mod ดีกว่าไม่เข้าใจคำอธิบาย เนี่ยอันนี้ โอ้อันนี้รายละเอียดเยอะเว้ย ข้างบนนี้ก็บอกว่าช่วยให้เราฝากสิ่งของจากกระเป๋าไปยังคอนเทนเนอร์ใกล้เคียงได้อย่างรวดเร็วโดยไม่จำเป็นต้องเปิดให้เราสามารถล็อกช่องเฉพาะได้ด้วยแล้วก็ต้องปิด EAC นะ ข้างล่างนี่อะไร ก็คือเขาบอกว่าผลงานของเขาคือฉันได้เผยแพร่โค้ดเนี่ยบน GitHub เราสามารถมีส่วนร่วมแก้ไขปรับปรุงได้แล้วก็สามารถสร้าง mod ให้คนอื่นได้ด้วยก็คือสมมุติว่าผมจะสร้าง mod ยกเครื่องนะก็ก๊อปของเขาไปใช้ได้เขาอนุญาตให้เครดิตด้วยละมั้งส่วนข้างล่างอ๋อคำอธิบายเหมือนไอ้นั่นเลย อ๋อ รู้แล้ว ก็คืออันนี้นะสรุปนะ ฟีเจอร์เนี่ย ถ้ากด Alternate X เนี่ย มันจะเก็บของจากกระเป๋าเราไปยังคอนเทนเนอร์ แต่ถ้าเป็น Alternate Z เนี่ย มันจะเก็บจากคอนเทนเนอร์มาที่กระเป๋าเรา แล้วถ้าจะล็อกช่องก็กด Alternate แล้วก็คลิกซ้ายเหรอ แล้วช่องนั้นมันจะล็อกอะประมาณนั้นอะก็คือล็อกเพื่อไม่ให้มันย้ายไปละมั้ง ปิด EAC ด้วยเพื่อให้ mod ทำงาน อันนี้ก็คือการติดตั้งก็ไม่ยากเนาะ ก็ใส่ในเนี่ยโฟลเดอร์ mod วิธีลบก็คือแค่ลบโฟลเดอร์มันออกมา แค่นั้น เราไปลองกันดีกว่า ดาวน์โหลดเลย โอเคมาแล้ว มาแล้วก็เปิดขึ้นมาเลย แล้วก็ไปลงเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองลงกับไอ้นี่ดีกว่าเนาะ mod ของผมอะเดี๋ยวเอาไปใส่ก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อน เพราะว่า save ของผมมันมีกล่องไง ถ้าเป็นไอตัว HP bar เนี่ย save ที่มี mod HP bar เนี่ยผมไม่ได้ใส่กล่องไว้ ผมไม่ได้สร้างกล่องไง เดี๋ยวมันจะไม่มีกล่องให้เก็บ โอเค ใส่ไป ดูซิว่ามันจะใช้กับ SFX ได้หรือเปล่า ใส่เสร็จแล้วก็ run ที่ Launcher ปิด EAC ด้วย เอาล่ะผมกลับมาที่บ้าน ด้วยตัว save ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะกลับเข้าบ้านไงวะเนี่ย เอาไอ้นี่ออกหรือยัง เอ้ย เดี๋ยว น่าจะได้นะ เฮ้ยจุ๊บ โอเค เปิดโล่ง เฮ้ยจุ๊บ ไอ้โดนกับดัก เฮ้ยจุ๊บ โอเค ตอนนี้มันจะมี3ฟังก์ชันถูกไหม ฟังก์ชันแรกก็คือเก็บของจากกระเป๋า Alternate X โดยไม่ต้องเปิดเหรอ อันนี้คือของในกระเป๋าผมนะ Alternate X มันดังกึกกึกกึกคืออะไร อ๋อ ไปแล้ว ทำไมไปเป็นบางอย่าง หรือว่ามันจะเลือกด้วย เลือกของที่ซ้ำกันหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า น่าจะนะ เออ ดีดิ ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้ อ่ะ ไปใส่ในตู้ยา ตู้ยา อ่ะ นี่นะ อ่ะ ลองไปใส่ แล้วผมจะลอง Alternate X X ไปดูในตู้ยา นี่งานไปแล้ว โอเค คราวนี้ถ้าผมกด Alternate Z Alternate Z อ้าว เดี๋ยว ต้องไปปิดไอ้โปรแกรมนี้ก่อน มันเปลี่ยนได้ไหม เฮ้ย มันหมายอย่าง มันติดโปรแกรม Experience <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยปิดยังไงวะ ต้องไปตั้งค่าไอ้นี่มั้งใช่ไหมคีย์บอร์ด นี่ไง Alternate Z เปลี่ยนเลย Reset แล้วก็ โอเค เปลี่ยนละ ปิดไปเลยมึง เอาใหม่เอาใหม่ Alternate Z นี่ไง ไหนดูสิ นี่ไง เอาแต่มากองเดียวนะ สมมติว่าผมแยกกองแบบนี้ Alternate Z มันก็จะมา อันนี้คือการเก็บของแล้วล็อกอะ ล็อก กด Alternate คลิกซ้าย ล็อกไงวะ อ๋อ นี่ไง ล็อกได้ ล็อกว่าอันไหนเราจะไม่ให้เก็บอะประมาณนั้น เป็นไงล่ะ นี่คือ mod อีก mod ที่ผมอยากแนะนำเป็นว่าแถมๆไปแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่สั้นเกินไป สำหรับ mod นี้ก็ขอเพียงเท่านี้ จบเพียงเท่านี้เนาะ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ mod หน้าจะเป็นอะไร คอยติดตาม สำหรับ mod นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม